สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้เราก็เจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับออยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรม วันนี้นะครับคุณครูก็จะพาไปเที่ยวนะครับในประเทศอินเดียเช่นเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวในด้านของศิลปวิทยาการนะครับเป็นอิทธิพลที่รับจากอารยธรรมอินเดียของประเทศไทยเรานะครับ วันนี้นะครับในด้านศิลปะวิทยาการนะครับที่รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียมานะครับอย่างเช่นงานสถาปัตยกรรมนะครับที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเช่น นะครับเจดีย์ทรงปรางนะครับที่รับมาจากประเทศเขมร แล้วก็เจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยของพวกเรานะครับนักเรียนดูที่รูปภาพทั้งสองรูปภาพนะครับรูปภาพด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น เจดีย์ทรงปรางนะครับซึ่งทรงปรางนี้เปรียบเสมือนนะครับเปรียบเสมือนกับบริเวณนี้เห็นไหมอาจจะมีลักษณะเป็นทรงปรางนะครับ ยาวเลยนะครับอันนี้คือเจดีย์ทรงปรางต่อมาครับอันนี้คือเจดีย์นะครับเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับในสมัยสุโขทัยนะครับเป็นศิลปะ อีกแขนงหนึ่งนะครับในด้านศิลปะวิทยาการนะครับด้านสถาปัตยกรรมเห็นไหมครับรูปร่างลักษณะคล้ายเลยครับ คล้ายดอกบัวตูมนะครับเห็นไหม บริเวณนี้นะครับบริเวณปลายยอดนะครับจะมีลักษณะคล้ายกับดอกบัวตูมนะครับอันนี้จึงเรียกว่าเจดีย์นะครับทรงดอกบัวตูมนะครับต่อมา งานประติมากรรมครับในด้านศิลปะวิทยาการเช่นพระพุทธรูป นักเรียนสังเกตไหมครับในสมัยสุโขทัยนะครับอาจจะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นงานประติมากรรมขนาดใหญ่นะครับใหญ่มาก ใครที่เคยไปเที่ยวนะครับ ในจังหวัดสุโขทัยจังหวัดอยุธยานะครับจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเหล่านี้นะครับก็จะมี ศูนย์รวมแหล่งต่างๆที่เกี่ยวกับ โบราณสถานนะครับเป็นประติมากรรมใน ด้านพระพุทธรูปต่างๆนะครับส่วนนี้ก็คือสมัยสุโขทัยนะครับที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างทั้งสองรูปเลยนะครับ อันนี้คืองานประติมากรรมนะครับ ต่อมานักเรียนนะครับอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ ที่ได้รับ อิทธิพลอารยธรรมอินเดียนะครับด้านศิลปะวิทยาการทำให้มีสิ่งก่อสร้างต่างๆครับเช่นปราสาทหินนะครับเทวรูป เทวรูปเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะครับในหลายพื้นที่ด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นใน กัมพูชาในประเทศไทยหรืออินโดนีเซียนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่ารูปที่ครูนำมาคือรูปอะไร อ่าเห็นไหมครับนั่นที่ครูนำมาเป็นรูปพระอะไรครับ พระอิสวะเออนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าด้านศิลปะวิทยาการนะครับอ่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้อ่ามันมีมากมายนะครับ แต่ครูยกตัวอย่างมานะครับ เพียงเท่านี้ อันนี้คือนะครับอิทธิพลอารยธรรมอินเดียด้านศิลปะวิทยาการ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถ search ดูเลยนะครับในไม่ว่าจะเป็น Google หรือ YouTube นะครับ search เพิ่มเติมได้เลยเกี่ยวกับด้านศิลปะวิทยาการที่มีมานะครับ ในสมัยสุโขทัยนะครับ ที่ได้รับอิทธิพลอารยธรรมอินเดียเหล่านี้เข้ามานะครับ วันนี้ครูก็ มีนะครับ ไปงานเรื่องอิทธิพลอารยธรรมอินเดียนะครับ ในด้านศิลปะวิทยาการ มาให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับอิทธิพลอารยธรรมอินเดียด้านศิลปะวิทยาการนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม สรุปมานะครับว่า ด้านศิลปะวิทยาการเนี่ยมีอะไรบ้าง ประเทศไทยในสมัยสุโขทัยนะครับนำ เขาเรียกว่านำศิลปะเหล่านี้นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยของเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรด้านอะไรนะครับในรูปแบบไหนนะครับนักเรียนก็ สรุปมาโอเคครับเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับวันนี้ครูข้อขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ